สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับช่องออสน้อยศิษย์อาจารย์คงนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอ เหรียญกลม หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปีพ.ศ. 2518 นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ออกจากวัดบ้านไร่โดยตรงเลยนะครับ เป็นเหรียญกลมขนาดก็ประมาณสัก ย่อมกว่าเหรียญ10นิดหนึ่งนะครับผม ประมาณเหรียญ10นะฮะ ก็เป็นเหรียญกลม นะครับ ด้านหน้าเป็นหลวงพ่อคูณครึ่งองค์นะครับเหรียญนี้ก็ มีของเก๊เยอะแยะมากมายนะครับราคาไม่แพงแต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญยุคต้นๆของหลวงพ่อคูณ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีดูกันนะครับอันนี้ด้านหน้าเหรียญนะครับ ที่เห็นก็จะเป็นบล็อกวงเดือนดูเส้นวงเดือนคมๆ ที่วิ่งโค้งนะ วิ่งโค้งไปตามตัวหนังสือ เนี่ยเดี๋ยวลงกล้องให้นะครับ เส้นวงเดือนคมๆ ครับวิ่งผ่าน นี่ครับ ชัดๆนะ บล็อกวงเดือนคมๆเส้นต้องคมๆนะฮะตื้นๆเบอร์ใหญ่ๆนี่จบเลยครับผม นะครับอันนี้เป็นบล็อกวงเดือน ขยายดูนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับ ยัน ทีนี้เราก็มาดู ด้านหน้าอย่างที่บอกไปนะครับเบื้องต้นให้ดูเส้นวงเดือนก่อนนะครับ เส้นวงเดือนชัดๆนี่ครับ คมๆ ไล่ลงไปนะครับ ด้านบนนี้ก็จะชัดหน่อย การเจาะหูเหรียญนะฮะ อ้วนๆเลยนะฮะ การเจาะหูเหรียญเป็นสำคัญ พระส่วนมากผมจะเน้นดูที่ หูเหรียญการเจาะ นะครับรอยปิ้นด้านหลัง เพราะส่วนมากเนี่ยของเก๊จะทำตรงจุดนี้ทำไม่ค่อยได้ทำได้ยากนะฮะ ดูที่ใบหน้า ดูที่ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ ขีดที่หู ครับผม แล้วทีนี้มาดูด้านหลังกันนะฮะ ด้านหลังผมก็จะดูที่นี่ครับ ด้านหลังหูเหรียญนะรอยปิ้นรอยเจาะนะครับ เน้นที่จุดนี้ เนื้อเกิน ดูตัวหนังสือนะฮะดูฮะ เป็นตัวหนอนเลยนะครับผม ดูจากขลังนะฮะ ส่วนความสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ดูสำคัญเลยก็คือ ตัวหนอนตัวตัด นะฮะที่เขาเรียกว่าตัวหนอนนะครับ จะอยู่ในตำแหน่งประมาณที่ 4 นาฬิกาและ 5 นาฬิกา นะครับมาเดี๋ยวเราไปดูกันขออนุญาตลงกล้องเลยนะครับ ดูชัดๆนะฮะ นี่ครับเนี่ย ตัวหนอนจุดที่หนึ่ง นี่ชัดนะ นี่ครับตัวหนอนแล้วก็จะมีเส้นคมๆนะฮะ slope ไปตาม ช่วงขอบเหรียญขอบเหรียญนี่จะ slope อยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ นี่ตัวหนอนที่หนึ่งนี่ครับ นี่ตัวหนอนอีกตัวหนึ่งนะครับ มาดูการตัดเหรียญ นี่ นี่เลยการตัดเหรียญ นี่จุดนี้เลยที่ผมชอบใช้ดูเป็นประจำถ้าเจอเหรียญปุ๊บผมจะ ดูเบื้องต้นก็วงเดือนก่อนนะฮะวงเดือนคมๆก็จะพลิกมาดูตรงจุดนี้ ถ้ามีเส้นวิ่งคมๆไล่ขึ้นไปโอเค ครับผม ทีนี้ก็มาดูที่ความสวยดูผิวเดิมไหมลมดำเดิมไหม ดูใบหน้าดูที่จมูกนะฮะจมูกมีโดนนิดนึงก็ตามสภาพนะฮะ ส่วนที่สูงที่สุดของเหรียญ ครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ที่ พอได้เหรียญมาแล้วเนี่ยก็จะดูยังไง ใครจะถ่ายทอดตำราให้ผมก็ขออนุญาตนำเสนอประสบการณ์ส่วนตัว นะฮะก็หวังว่าจะเป็น ประโยชน์ต่อเพื่อนๆอย่างยิ่งไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ช่วยเป็นกำลังใจกด ติดตามกด Subscribe ให้นะครับก็ จะได้มี คลิปดีๆมาเผยแพร่กันในคราวต่อไปขอบพระคุณครับผม